น้องวินครับ ดูดูดูน้องวินดูมาดูวิวครับ เขาพลึงว้าวนกน้อย อ๋อน้องไม่หนีอ่ะ ครับบรรยากาศดีมากเลย ไปแล้วมันไปแล้ว สูงเหมือนกันนะเนี่ย บรรยากาศสุดยอดมีร้านส้มตำ มีของฝากด้านหน้าด้วยนะทุกคน นี่มีจุดพักรถ ตรงนี้นะคะ นกเยอะเลย เอ้าพี่ไข่มุกไม่เห็นมาสักทีน้องวิน อ๋อมีของกระจุกกระจิกแบบนี้ ครับ รอพี่ไข่มุกก่อนลูกพี่ไข่มุกอาจจะไม่เห็นเราหรือเปล่า เขาเรียกเขาพลึง
เขาคลึง
เขาพลึงลูก
เขาคลึง
อยากได้ไงเนี่ย ยางมัดผม เอ้าพี่ไข่มุกเงียบกริบไม่เห็นเราหรือเปล่า ไปตามพี่อ๋อไปเข้าห้องน้ำอยู่พี่ไข่มุกเข้าห้องน้ำอยู่ มีจุดเข้าห้องน้ำ
ว่าชีวิตอะไร
กับพ่อเดี๋ยวก่อนกลับค่อยไป เข้าเราอะนุ่นพ่อมาแล้วกับพี่ไข่มุก ไป ตามมามามาตรงนี้ ไปน้องวินจะไปชมวิวแล้วไปครับ
บอลยีบ
ใส่พารา ห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยม กี่เหลี่ยมนะน้องวิน หกเหลี่ยม นกตัวนี้ไม่ไปเลยน้องวินดูดิ กลับบ้านกันแล้วจ้ารอบนี้ ใช่ไหมครับ พ่อกับแม่มาไม่เคยแวะเลยนะเนี่ยนาวิน พี่ไข่มุก อ๋อพี่ไข่มุกสวยมาแล้วค่ะนะตอนแรกหัวฟูอยู่ น้องวินไข่มุกดูดิน้องตัวนี้ไม่ไปไหนเลยอย่าไปยุ่งกับมันนะให้อยู่นั่นแหละ
ไม่อยากถ่ายรูปกับมัน
อุ้ยน้องไปแล้ว พี่ไข่ นี่สวยวิวบรรยากาศดีมาก
สวยมากเขาพระพุง
เขาเรียกเขาอะไรนะพ่อ เขาพลึงเฉยๆ
เขามีแต่คงมีแต่เขา
เขาพลึง
เขาพรึงพรึงพรึง
เขาพลึงเด่นชัย อุตรดิตถ์ มันเป็นจุดรอยเชื่อมต่อระหว่างจังหวัดแพร่กับอุตรดิตถ์ตรงเนี้ย
อ๋อเหรอ
เป็นจุดพักรถ ลงเขาอีกไปอีก3 กิโลอ่ะถึงจะเข้าอุตรดิตถ์
กินอะไรไหมพ่อ กินส้มตำอะไรไหม
บอก
เดี๋ยว
กินรถนั้นกินเขากินด้วยไม่ได้เลย อันนั้นมานั่งกินไหมนั่งกินข้าว
ต้องกินตำไทยฮะให้กินอ่ะ
ฮะ
นี่
กินข้าวไหนมี
สวยงามมากแค่นี้นะคะ
มันกินได้ปะล่ะ